สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นุชจะมาแนะนำวิธีการนำเข้าข้อมูลด้วยรูปภาพ โดยเราจะใช้งานในส่วนของ AI Scan Bill ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราเข้าไปที่ Google Chrome พิมพ์ค้นหาบัญชีพร้อม .com ภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Enter นี่ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของโปรแกรมบัญชีพร้อมค่ะ เราคลิกเข้าสู่ระบบกรอกอีเมลและรหัสผ่านของพี่ๆได้เลยนะคะ เข้าสู่ระบบ ต่อไปเราจะคลิกสร้างโปรเจกต์ค่ะ สามารถตั้งชื่อโปรเจกต์ได้ตามที่ต้องการ หรือจะใส่ชื่อโปรเจกต์เป็นข้อมูลที่ต้องการบันทึกก็ได้นะคะ ตั้งชื่อโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกเพื่ออัปโหลดรูปภาพค่ะ โดยรูปภาพนี้จะรองรับทั้ง PNG กับ JPEG นะคะ เลือกไฟล์รูปภาพที่เราต้องการบันทึกข้อมูล เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิก Open ค่ะ คลิกถัดไปและยอมรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเลือกใช้ข้อมูลนะคะ โดยในแท็บข้อมูลการส่งออกตามหมวดหมู่ก็จะมีให้เราเลือกตามที่เราต้องการบันทึกข้อมูล โดยไฟล์ Excel ที่เราส่งออกนี้จะพร้อมใช้งานในส่วนของการบันทึกลงโปรแกรม Express ค่ะ หากพี่ๆคนไหนต้องการใช้งานข้อมูลแค่บางส่วนจากบิลนะคะ ก็สามารถเลือกตามที่ต้องการใช้งานได้ และคลิกส่งออกข้อมูล Excel ที่เลือกค่ะ ในกรณีที่พี่ๆใช้งานในส่วนของสต็อกสินค้านะคะ หากส่งออกข้อมูลซื้อสด ซื้อเชื่อ ขายสดและขายเชื่อ จะมีให้เลือกข้อมูลค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากนุชคลิกเลือกข้อมูลซื้อสด จะมีให้เราเลือกแบบรวมรายการและแยกรายการ ในกรณีที่ใช้งานในส่วนของสต็อกสินค้า ควรที่จะเลือกแยกรายการนะคะ แล้วส่งออกข้อมูลได้เลยค่ะ ในกรณีรวมรายการหมายถึง เราไม่ได้ใช้งานในส่วนของสต็อกสินค้า จำนวนเงินก็จะออกมาในรูปแบบของยอดรวมนะคะ ค่ะสำหรับการแนะนำวิธีการนำเข้าข้อมูลด้วยรูปภาพ โดยใช้งานในส่วนของ AI Scan Bill ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ